I be that young rapping dude, might just trap with you.
แตกสอง
Coming with the thunder, baby, might just clap your crew.
พระเอกมาแล้ว
I roll out in the morning light, whip that Harley bike, all black, I'm the party.
เกือบ แตก แนวทางการเล่น nakroth ใน rank สี่ร้อยห้าสิบ ล้านดาว ผมพูดเล่น วันนี้ผมก็จะมาทำตามคำเรียกร้องของน้องๆหลายๆคนนะ เฮ้ยพี่บาสเล่นลองเล่น nakroth ไม่มี skin ให้ผมดูหน่อยครับ ผมขอเลือกเป็น skin นี้แล้วกัน แล้วก็ผมจะเอาเป็นเซต item ของเอ่อคนนี้ละกันนะครับผมจูเนียร์ใหม่ Golden เติมเกม สามารถเติมเกมผ่านเว็บไซต์ golden termgame dot com ได้แล้ววันนี้ เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น ปรับราคาใหม่สุดคุ้มยกแผง ในเว็บไซต์มีให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ แพ็คคูปอง เติมเข้าไวภายใน ห้า นาที และอย่าลืม แอดไลน์ at golden เติมเกม และเพจ Golden เติมเกม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจ ลดราคาสุดคุ้มขนาดนี้ อย่าพลาดกันนะครับ เกมนี้ผมจะเริ่มฟาร์มที่ buff แดงก่อนนะครับ จริงๆอาจจะฟาร์มอะไรก็ได้ แล้วแต่ความถนัดเลย แต่ผมเดินมาล่างแล้วไง ก็ฟาร์มแดงก่อนแล้วกันนะครับ ฮะ ยังไม่ถึง ยังไม่ถึงครึ่งนาทีมันใส่กันแล้วนะครับผมทีมผม carry แตกฝั่งตรงข้าม mage แตกนะครับผมแลกกันไปคนละหนึ่งตัว หน้าที่ของเราคือฟาร์มนะครับไม่ต้องสนใจ เล่น skin เนี้ยมันก็เหมือนไม่มี skin นะ เหมือนมัน แต่ผมชอบนะไอ้ skin เนี้ยผมรู้สึกว่ามันมันดูแลมันดูเท่ มันดูแบบมันดูเฟี้ยวฟ้าว ใครที่เข้ามาดูยังไม่กดไลค์ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ผมขอหนึ่งร้อยไลค์ บอกเลยว่าคนดูที่เข้ามาดูช่องผม และก็ติดตามช่องผม จะได้ความรู้จากคลิปผมทุกๆคลิป ไม่เชื่อลองกดติดตามดูก็ได้ครับ แล้วผมจะไม่ทำให้คนดูผิดหวัง เวลาเล่น nakroth เนี่ยเราก็ไม่ต้องรีบนะฟาร์มไปเรื่อยนะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ย nakroth เนี่ยค่อนข้างแพ้หลายตัวในช่วงต้นเกมนะครับฝั่งตรงข้ามเป็นตัวต้นนะครับ nakroth เราคือตัว late เราต้องใจเย็นๆนะครับฟาร์มไปเรื่อยๆนะไม่ต้องรีบร้อน เล่น nakroth เนี่ยใจเย็นได้ให้ใจเย็นนะครับ ตัวเรามันไม่ใช่ตัวตัวที่ต้องเอาเอาตัวไปแลกกับฝั่งตรงข้ามนะครับ มันจะไม่ค่อยคุ้มนะครับผมตอนนี้ทีมกูแตกไปสองโอ้ยเพื่อนลึกไปหรือเปล่า ต้องรอซ้อนเพื่อนนะครับ แรงเกิน ไม่ไหวว่ะไม่ไหวว่ะ ตัวเราค่อนข้างแพ้ตูเลนนิดนึงนะครับในช่วงต้นเกม skill เราสู้ skill เขาไม่ได้นะครับผม damage เวทแรงเกินอุ้ยโอ้โห นี่แค่โดนสะกิด กลับบ้านเติมเลือดก่อนแล้วนะครับ โซโล่นี่มันช่างเดือดจริงๆปั๊บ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 แวนแตก เดือดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว rank solo เนี่ย แม่ง fight ทุกวินาทีโอ้โหและ carry ผมตาย มันตายได้ไงวะ นี่แหละเล่นดีนะคนนี้ มันจะเกิดไหมเนี่ย carry ฝั่งกูเนี่ยแต่ผมต้อง ตอนแรกอะ timing เราคือฟาร์มแดงจบ blue ใช่ไหม แต่ตอนนี้ผมต้องเปลี่ยนละต้องฟาร์ม ไอ้ blue เนี่ยไปจบแดงเพราะว่า รู้สึกว่าร่างกูน่าจะไม่ไหวแล้ว ต้องเปลี่ยน timing นิดนึงนะครับ โอ้โหดูข้างล่างกูโดนยับโดนยับโดนยับจริง โอ้โห ไม่รอกันหน่อยวะ อาจจะยืนลึกไปนะครับผมต้องต้องเกาะป้อมเลยอะถ้าเป็นช็อตแบบเนี้ย แต่เพื่อนน่าน่าจะโดนน่าจะโดนเอนโซดึงอะไรเงี้ยครับ อันนี้พอเข้าใจได้ว่าฝั่งตรงข้ามเป็นเอนโซไงตัวโกงนะครับ mage เติมล่างที จริงๆ mage ช็อตนี้ก็ควรลงล่างนะครับแต่ก็ ก็ไม่ไม่ไม่เป็นไรนะครับ อย่าเปิดกันอย่าเปิดกันเพื่อน ไม่เห็นไปแล้วก็เดินหนีสวยแล้วเอ้ยเพื่อนอย่าเปิดกันเพื่อน ค่อยๆเล่นเราไหวเราไหวแค่ต้นเกมแค่ต้นเกมใจเย็นที่เรา late game โอ้ยผู้หญิงด้วยมีหน้าเป็นผู้หญิงด้วย มีผู้หญิงแล้วทรงพลังเกมนี้บาสวินเอาให้ เพื่อนๆไม่ต้องเถียงกัน แต่แล้วมันเติมล่างดีนะเนี่ยเห็นปะ กดโซโล่มาเหมือนกดเจอห้าคน โอ้โห ไม่รู้จะช่วยยังไงเลยครับผมท่านผู้ชมจังหวะนี้ บนก็โดนล่างก็โดนกูต้องไปเลนไหนดีวะเนี่ย คือถ้าบนกับล่างมันแพ้เนี่ยป่ามันก็ <laughs> มันก็ลำบากเหมือนกันนะไม่รู้จะเล่นยังไงแล้วตอนนี้ ต้องค่อยๆเล่นนะครับอย่างที่บอก โอ้ คือต้นต้นเกมอ่ะถ้าเราเล่นเยอะไปตายบ่อย มันจะไปไม่ถึง late game แล้วเราจะแพ้ตอนกลางเกมนะครับ สิ่งที่ควรทำคือฟาร์มไปก่อน นะครับฟาร์มยาวค่ะตัง รอช่วง late game ค่อยพังงาด เฮ้ยปล่อยปล่อยไปเพื่อนปล่อยไปเพื่อนใจเย็น ให้มันได้ใจไปก่อนโอเคตอนนี้ได้โอมิอาร์มาแล้วนะครับเห็นนะเราฟาร์มไปเรื่อยๆตอนนี้ของเริ่มมาแล้ว ผมอยากรู้ว่าใครที่เล่น nakroth แล้วเล่นเป็น rune เจาะร้อยบ้างครับ คอมเมนต์ให้ผมทีผมอยากรู้ ส่วนใหญ่ผมจะเห็นเล่นคีสิบหกกันไงอืม อุ้ยโอ้โหสวย แวนคนเดียวแวนคนเดียว เรียบร้อยแวนหัวแตกจะงัดใครจะงัดใคร จะงัดใครแล้วลูกหัวแตก มีหน้าคนนี้สเต็ปโคตรดี โอ้แต่ว่าข้างบนโดนยาวว่ะ จริงๆอ่ะข้างบนอ่ะเขาไม่ต้องเล่นเยอะก็ได้นะไม่ต้องฝืนสู้อ่ะแค่เคลียร์เลนให้อยู่ก็พอแล้วนะครับ อันนี้ถือว่าเขาพลาด แบบยืนเลนให้อยู่ก็พอแล้ว เดี๋ยวเพื่อนจะเล่นลำบากนะครับ แต่ไม่เป็นไรคนเราผิดพลาดกันได้ ฟาร์มต่อ ทีมผมแม่งใส่กระสุนจริงว่ะ พระเอกมาลาดาว อุ้ยถอยก่อนถอยก่อน เลือดไม่มีครับผม ชิ้นต่อไปผมขึ้นเป็นโบเคนแล้วกันนะครับ ชาลอตกู คีปดันจะถึงหน้าบ้านอยู่แหละ เนี่ยมันหิวคิวไง ป้อมมันแตกมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ถ้าฆ่าถ้าหิวแล้วฆ่าได้มันก็ดีนะแต่ถ้ามันฆ่าไม่ได้มันก็จะโดนตีป้อมประมาณนี้ครับ แพทนี้เนี่ยถ้าเลนบนกับเลนล่างพังเนี่ย มันก็ก็ถือว่าแพ้แล้วนะ ถ้าพูดตามความเป็นจริงแล้ว carry กูตายไม่พักเลยเฮ้ย เดี๋ยวผมต้องต้องทำล่างให้เพื่อนก่อนนะว่าตอนนี้ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ใครอยู่เลนไหนบ้างนะครับแม่งมั่วซั่วจัดอะ แล้วดูความแรงตูเลนโคตรแรงอะ สรุป carry มันอยู่เลนไหนวะแล้ว offlane กูอยู่เลนไหนวะตอนเนี้ย โอ้แล้วปวดหัวว่ะ แต่แน่นอนครับผมเราคือ nakroth สายตาต้องว่องไวนางกาเหยี่ยวที่หาเหยื่อ เราน่าจะเป็นตัวที่วิ่งไวที่สุดแล้วในเกมตอนนี้นะครับต้องแก้สถานการณ์ให้เพื่อนไปก่อนนะครับ เข้าไปตอดหนึ่งทีโอ้โหโอ้โห สรุปใครตอดใครวะ โหผมแค่จะตอดเขานะครับผมแต่เขาจะเอาผมตายเลยอ่ะเกินไปเปล่าวะ แต่ผมว่าโอเคเลยอ่ะรูนเจาะร้อยเนี่ย เจาะร้อยที่ไม่ถึงร้อย ขาดอีกนิดเดียวนะครับ ห้อยคีมาหนึ่งเม็ดเพื่อโอกาสที่มัน เผื่อดวงดีไงมันติดคีนะครับ แต่บางทีผมเล่นรูนคีสิบหกอ่ะคีมันไม่ค่อยจะแตกให้เลยนะ นี่ลองเปลี่ยนดูบ้างครับ แต่ damage เอ่อของรูนเจาะร้อยเนี่ยมันจะชัวร์กว่านะครับ แล้วแต่ความถนัดแต่ผมอยากรู้ว่า ใครเล่นเจาะร้อยและใครเล่นคีบ้างนะครับช่วยคอมเมนต์ให้ผมที แต่ผมว่า ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เล่นสายคี อุ้ยแต่มันเอา dark อยู่นะครับผมจังหวะนี้พระเอกจะเกิดพระเอกจะเกิดโอ้โหได้ dark แต่เสียชีวิตนะครับผม โอ้โหและเทลกูไม่ช่วยกูเลย ยังไงเทล โอ้โหผมอุตส่าห์ยืนเปิด map ให้แม่งเอ๋อไปปะวะ carry กู กูเข้าใจแล้วที่มึงตายข้างล่างอ่ะ กูไม่สงสัยแล้วเพื่อน สุดจริง คิดว่าจะรอดเหรอจ๊ะ ปลาไหลน้อยของฉัน แอบทำไม แอบทำไม โอ้โหชาร์จดาวเลยเหรอวะ ไอ้ปลาไหลตัวนี้มันตึงนะโอ้โหสี่คิวอ่ะ มันฆ่าชาลอตผมสี่คิวอ่ะ เวอร์ชาติ เกมนี้ผมน่าจะไม่ต้องพึ่ง carry แล้ว ผมว่ามันมั่วซั่วจัดเลยอ่ะ มันยืนอย่างกับแท้งอ่ะ หนัวจัดหนัวจัด ยังไงยังไงตีตีเออ โอ้โห และคนนี้ step มันดีนะ เห็นนะเริ่มเริ่มมาแล้วเพราะว่าตัวเราคือ late ไง พอจะเข้าสู่ช่วง late game เนี่ยเราก็จะเริ่มเล่นง่ายขึ้นนะว่า skill มันแรงขึ้นนะครับประมาณนั้น โอเคแล้วชิ้นต่อไปผมจะขึ้นเป็นดาบแดงนะครับเนี่ยตอนนี้ผมสู้ทูเลนได้นะเพราะว่ามีดาบฟ้านะครับสู้ทูเลนสู้มวยได้นะครับ เราต้องกดให้มันถูกจังหวะนิดนึงนะดาบฟ้า เอาไว้กัน ulti ทั้งมวยทั้งตูเลนได้ดีมากนะครับ และจังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามไม่กันล่างนะผมและเราคือนาคอสเราซอยป้อมยับแล้วถอยออกมาให้ไว เราต้องใช้ความพิ้วของนาคอสให้เกิดประโยชน์นะครับ โหและเทลกูดู มึงมึงสุดจริงว่ะเพื่อนกูเข้าใจแล้วที่มึงตายอ่ะโหเพื่อนโดนครับผมช็อตนี้ต้องช่วยเพื่อนก่อนนะครับ ตูเลนแตก เฮ้ย เฮ้ย โอ้ แม่งเอ้ยก็จะกลับมาช่วยเพื่อนแต่โดนล็อกเองสวยเพื่อนวีล่าเอาให้ว่ะ มึงไม่ต้องไปกันมันละเทลอ่ะปล่อยเลยอืมนั่นแหละ ไอสัตว์ แตกสองยาฮู มาไอสัตว์มากูเริ่มเกิดแล้ว กูหัวร้อนให้ carry ฝั่งกูเลยอะตอนเนี้ยตาเด กูอยากเจอหน้ามึงมากเลยว่ะเพื่อน โอ้โหมันมีแบบพิมพ์กวนส้นตีนด้วย สงสารลมที่มาเจอมันเนี่ย มันยังไม่สำนึกนะ มันยังกวนส้นตีนนะ เดี๋ยวกูส่งนายอั๋นไปต่อยมึงไอสัตว์รู้จักนายอั๋นเปล่า นายอั๋นคนกาฬสินธุ์น่ะเดี๋ยวมึงเจอแน่ เฮ้ยแต่มีหน้าคนนี้เล่นดีนะ บ้าไหลแตก ดูเขาเกี่ยวดิเกี่ยวโคตรคม
An enemy has been defeated.
เห็นนะพอ late game เนี่ยเราจะเริ่มเล่นง่ายเองนะครับเพราะมีของ ใครก็หยุดไม่อยู่ หูยโคตรแรงว่ะดู damage จาก rune เจาะร้อยนะครับผมว่าเจาะร้อยแม่งดีกว่านะ คือถ้า มันมีข้อดีและมีข้อเสียนี่แหละครับถ้ามันถ้าคีสิบหกถ้ามันติดคีมันก็อาจจะตายได้เลยอะ แต่ว่าเจาะร้อย damage มันจะชัวร์ไงแค่นั้นเลย อยู่ที่ว่าอยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนั่นแหละครับ ใส่กันหน้าป้อมยับดูดู carry ผม เทพไม่รวมกลุ่มอ่ะรู้จักเปล่า เทพเขาก็จะไม่ค่อยรวมกลุ่มอะครับเขาก็จะจะยืนโซโล่เดี่ยวครับ แล้วเป็นเทล carry ขาตายด้วยเออนั่นแหละ สวยเพื่อนสวยเออ
Ally has been defeated.
หืมตอนแรกผมกำลังจะชมเลยว่า <laughs> มันเป็นตัวล่อที่ให้ไปล่อข้างบนน่ะแล้วผมจะจบบ้าน แล้วเอนโซมันรู้ทันว่ะ โอ้เพื่อนกูไม่มีเกียร์ถอยกันหรือไงวะ ซวยละ ต้องรอจังหวะนิดนึงนะครับเดี๋ยวเข้ามั่วซั่ว พระเอกมาแล้ว โหเกือบแตก ทำทรงเหมือนจะกลับทำทรงเหมือนจะกลับแต่เราไม่กลับ ปาดหนึ่งทีหัวแตก โคตรคิว โอ้ช็อตไฮไลท์มาแล้ว บอกแล้วอย่าให้ nakroth เกิดอุ้ย ขอ mega ขอ mega kill ขอ mega kill mega kill ว้าว เอ้ยรู้สึกปวดคอ โทษทีว่ะ อยู่แล้วเพื่อนอยู่แล้ว โอ้นี่เมกนาคอน mega kill ครั้งแรกในชีวิต สงสัยต้องเล่นแบบไม่มี skin ละ โอ้แต่มีหน้า เอ็ม วี พี นะครับเล่นดีจริงคนนี้ สงสารเพื่อนจริงขอกดรายงานมันทีดิ ทุกคนว่ามันจะโดนกี่คะแนนอ่ะ โหลบสามคะแนน กูท้อว่ะลบสักยี่สิบคะแนนได้ไหม จี เอ็ม ผมไม่ค่อยอยากให้มันได้ดาวเลยอ่ะไอ้เหี้ยน่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเพื่อนอาจจะเพื่อนอาจจะจะเล่นไม่เข้ามือ อันนี้ก็ก็พอเป็นไปได้นะครับผมประมาณนี้ถ้าเพื่อนชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆคนที่เล่น nakroth อยู่ ถ้าตัวเราแพ้เราก็ไม่ต้องฝืนสู้เราก็ต้องรอของนะครับเพื่อไปเล่นกับฝั่งตรงข้ามนะครับเรารู้ว่าตัวเรา late game ถูกไหมถ้าเราเล่นต้นเกมเยอะถ้าเราตายบ่อยมันจะไม่ถึงกลางเกมอาจจะถึงแต่ว่ากลางเกมเราจะไม่มีของสู้ไงมันจะสู้ยากแล้วมันจะไม่ถึง late game นะครับผมหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับโอเคคำพูดคำจาใดที่ไม่สุภาพกราบขออภัยคนดูทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับไว้เราเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน